การศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดนราธิวาสจะได้กล่าวรายงานเป็นลำดับต่อไปนะ
คม 2566 ถึง 4 มกราคม 2567 มีช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช 2567 ของจังหวัดนราธิวาสในวันภาคีเครือข่ายลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดนราธิวาสขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง
จัดการความเสี่ยง เสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนในการจัดการความเสี่ยงอุบัติภัย และให้ทุกภาคส่วนบูรณาการร่วมกัน รัฐมนตรีมีมติให้วันที่ 26 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันป้องกันอุบัติภัยเกิดขึ้นได้ทั้งจากธรรมชาติ และการกระทำของมนุษย์ ซึ่งส่งผลโดยมุ่งเน้นการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยให้ครอบคลุมในทุก
ภัยจังหวัดนราธิวาสภายใต้การกำกับควบคุมของผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสในฐานะศูนย์การปีใหม่ โดยตัวชี้วัดการดำเนินการ มีอุบัติเหตุที่เกินที่สุด
ท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาส
ในเส้นทางรองของจังหวัดนราธิวาสบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
ยกระดับมาตรฐานระบบการจัดการในภาวะฉุกเฉินจากอุบัติภัยทุกประเภท เพื่อร่วมกันเป็นพลังสำคัญ
ผ่านระบบดิจิทัลทางไกลและในขณะเดียวกันทุกอำเภอได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการในทุกอำเภอ
167ของจังหวัดนราธิวาสนะคะ นรา01ค่ะและก็รวมไปถึงในส่วนของรถยนต์กู้ภัยเคลื่อนที่เร็วของสำนักงานปภด้วยนะคะและก็จะมีในส่วนของศูนย์อปพรจังหวัดนราธิวาสนะคะ มันก็จะเป็น ริ้วขบวนนะซึ่งเราจะปล่อยขบวนรถในการรณรงค์นะคะให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของ7วันอันตราย67ในวันนี้ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของกรมทางหลวงนะคะรถตำรวจทางหลวงที่ร่วมรณรงค์ร่วมให้เกียรติในการปล่อยขบวนรถนะคะสำหรับพิธีเปิดศูนย์การปฏิบัติการป้อง สำหรับในเรื่องการป้องกันรณรงค์7วันอันตรายนะคะในการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ รับ1ปีนะคะให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในสาธารณสุขต่างๆนะคะก็จะมีการ